กตน.ขอแชร์ การซ่อมแซมปรับปรุงต่อเติมรื้อถอนถือเป็นงานจ้างก่อสร้างหรือไม่ ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สี่ กำหนดคำนิยาม งานก่อสร้าง หมายความว่างานก่อสร้างอาคารงานก่อสร้างสาธารณูปโภคหรือสิ่งปลูกสร้างอื่นใดและการซ่อมแซมต่อเติมปรับปรุงรื้อถอนหรือการกระทำอื่นที่มีลักษณะทำนองเดียวกันต่ออาคารสาธารณูปโภคหรือสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวรวมทั้งงานบริการที่รวมอยู่ในงานก่อสร้างนั้นด้วย แต่มูลค่าของงานบริการต้องไม่สูงกว่ามูลค่าของงานก่อสร้างนั้น ตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐวสองห้าเก้า ซ้อมความเข้าใจนิยามความหมายของคำว่างานก่อสร้างตามมาตราสี่แห่งพระราชบัญญัติดังนี้ การซ่อมแซม หมายถึงการซ่อม การดำเนินการและหรือการเปลี่ยนแปลงส่วนประกอบอันเป็นโครงสร้างของสิ่งก่อสร้างหรือสิ่งก่อสร้างทั้งหมดหรือบางส่วนให้คงสภาพและหรือใช้งานได้ตามปกติดังเดิม การต่อเติม หมายถึงการดัดแปลงเปลี่ยนแปลงเพื่อเพิ่มเติมหรือขยายซึ่งลักษณะขอบเขตแบบรูปทรงสัดส่วนน้ำหนักเนื้อที่อันเป็นโครงสร้างของสิ่งก่อสร้างหรือสิ่งก่อสร้างทั้งหมดหรือบางส่วนซึ่งได้ก่อสร้างไว้แล้วให้ผิดไปจากเดิม แต่มิใช่เป็นกรณีของการซ่อมแซม การปรับปรุง หมายถึงการแก้ไขการกระทำและหรือการดำเนินการอื่นใดอันเป็นโครงสร้างของสิ่งก่อสร้างหรือสิ่งก่อสร้างทั้งหมดหรือบางส่วนซึ่งได้ก่อสร้างไว้แล้วให้มีสภาพที่ดียิ่งขึ้น การรื้อถอน หมายถึงการรื้อหรือการดำเนินการอื่นใดเพื่อนำส่วนประกอบอันเป็นโครงสร้างของสิ่งก่อสร้างหรือสิ่งก่อสร้างทั้งหมดหรือบางส่วนออกไป เมื่อหน่วยงานได้รับจัดสรรงบประมาณ หน่วยงานต้องพิจารณาข้อเท็จจริงของงานที่จะดำเนินการก่อนว่างานนั้นเป็นงานซื้อ งานจ้าง งานจ้างก่อสร้างหรืองานจ้างที่มิใช่งานก่อสร้างโดยให้พิจารณาตามคำนิยามของพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สี่ และกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องซึ่งรวมถึงหนังสือว่า สองห้าเก้า ด้วย เมื่อหน่วยงานพิจารณาแล้วเห็นว่างานดังกล่าวเป็นงานก่อสร้างให้หน่วยงานดำเนินการตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หกสิบ บัญญัติว่า ก่อนดำเนินการจัดจ้างงานก่อสร้างตามวิธีการตามมาตรา ห้าสิบห้า หน่วยงานของรัฐต้องจัดให้มีแบบรูปรายการงานก่อสร้างซึ่งหน่วยงานของรัฐจะดำเนินการจัดทำเองหรือดำเนินการจัดจ้างตามหมวด แปด งานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างก็ได้ โดยการจัดทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างต้องปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ ยี่สิบเอ็ด วรรค สาม กำหนดว่า ในการจ้างก่อสร้างให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งหรือจะให้เจ้าหน้าที่หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งจัดทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างหรือจะดำเนินการจ้างตามความในหมวดสี่งานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างก็ได้ ข้อพึงระวัง การคำนวณราคากลางสำหรับงานซื้องานจ้างที่มิใช่งานก่อสร้างไม่สามารถนำหลักเกณฑ์การกำหนดราคากลางตามมาตรา สี่ วงเล็บหนึ่งและวิธีการกำหนดราคากลางงานก่อสร้างฉบับที่ ห้า มาเป็นฐานในการคำนวณราคากลางได้ สำหรับการซ่อมแซมปรับปรุงต่อเติมรื้อถอน เมื่อหน่วยงานพิจารณาแล้วเห็นว่างานดังกล่าวไม่เข้าลักษณะงานที่ต้องดำเนินการตามลักษณะงานก่อสร้าง หน่วยงานก็ต้องพิจารณาดำเนินการในลักษณะงานจ้างที่มิใช่งานก่อสร้าง โดยพิจารณาคำนวณราคากลางตามมาตรา สี่ วงเล็บ สอง หรือ สาม หรือ สี่ หรือ ห้า หรือ หก เพื่อใช้เป็นฐานสำหรับเปรียบเทียบราคาในการจัดซื้อจัดจ้าง ทั้งนี้ในกรณีที่มีราคาตามวงเล็บ สอง หรือ สาม ให้ใช้ราคาตามวงเล็บ สอง หรือ สาม ก่อน โดยจะใช้ราคาใดตามวงเล็บ สอง หรือ สาม ให้คำนึงถึงประโยชน์ของหน่วยงานของรัฐเป็นสำคัญ ในกรณีที่ไม่มีราคาตามวงเล็บ สอง และ สาม ให้ใช้ราคาตามวงเล็บ สี่ ห้า หรือ หก โดยจะใช้ราคาใดตามวงเล็บ สี่ ห้า หรือ หก ให้คำนึงถึงประโยชน์ของหน่วยงานของรัฐเป็นสำคัญเช่นกัน และเมื่อพิจารณาแล้วว่าเป็นงานตามลักษณะงานก่อสร้างสามารถนำหลักเกณฑ์การกำหนดราคากลางตามมาตรา สี่ วงเล็บหนึ่งและวิธีการกำหนดราคากลางงานก่อสร้างฉบับที่ ห้า มาเป็นฐานในการคำนวณราคากลางได้ ทั้งนี้สามารถศึกษาข้อกฎหมายเพิ่มเติมได้ตาม คิว อาร์ Code นี้ค่ะ สำหรับช่องทางการติดต่อของกตน ดังที่ปรากฏนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ